ยูทูบทุกช่อง
กราบนมัสการค่ะหลวงปู
ยูทูบทุกช่อง
กราบนมัสการครับ
่
กราบนมัสการคร
หลวงปู
เจริญพร่
ับ
ครับหลังจากเปิด
อืม
กราบนมัสการครับ
ซองห้าหมื่นไปแล้ว
เอาละนะ
โอ้โห รู้สึกว่า พี่น้องให้ ความสนใจเยอะเลยครับปู่
วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด อืม ผมได้นำซองห้าหมื่น ของหลวงปู่มาแล้ว อืม เพื่อที่จะได้เปิดวันนี้ กับต่อหน้าสื่อทุกๆแขนงบอกเงี้ย ทุกๆช่อง ตัว บดาเราดอกขันได้
ได้แล้วถือว่าได้แล้ว
ถือว่าได้เลยนี่
ถือว่าได้แล้ว
ให้เราว่าบทผู้เดียวด้วยล่ะ
อ้าวปูเราให้พรแล้วบัดนี้ต่อไปเราก็จะมาให้ปูเราวิเคราะห์พิจารณาตัวเลขที่ ที่ปูเราว่างไปนะครับ
อืม
ครับ
ในไซซองนั้นนะครับเอาบรรสารต่อ
อย่าไทยขึ้นมาเด้อ
ครับ
เก้ามาก่อน
นี่นะ
นะศูนย์ตามหลัง
นี่นะ คือมีศูนย์เนาะไปเนาะ
อืม ศูนย์ตามหลัง ระวังเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ หลวงตาบอกเรา
ระวังเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ
บอกถ้าไปผม อ่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน อาจจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ อืมหรืออาจจะเป็นเก้าศูนย์หก เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
เลขปูน่ะให้ขึ้นให้ลงน้ำแน่แต้มหนึ่ง ย่ำให้ขึ้นให้ลงหนึ่งแต้ม นี่
ย้ำให้ขึ้นให้ลงหนึ่งแต้มนะคะ
ทุกครั้งไปเพราะว่าเลขปูนั่นวิทย์แต้มเดียวเสมอ ที่เคยให้ไปสูตรก็คือกันประจำวันก็คือกัน เคยให้ไปมีครั้งหนึ่งก่อนโควิดมาอันนั้น อันนั้นให้ตามโตตรงๆ
ครับ
พอมีสมาธิเพราะมีเวลานั่ง ช่วงนี้หลวงปู่ไม่มีเวลานั่งโยมต้องทำงานหนักนี่หัวก็ว่างเมื่อมันแดดมันร้อนเนี่ย
ตัวเดียวแข็งแข็ง
ไปเหตุท่านน่ะเพราะนั่นเลขนะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น พ้องพ้องเสียวอย่างกระดอกกระเดีย
ผมไม่ได้มาเอาครับวันนี้ ผมให้
ให้ยืนยันนั่งยัน
ครับให้ปู่ยืนยัน
ยืนยันนั่งยันก็ ตัวเดิมนั่นแหละก็คือเก้าเก้า ห้า
ห้าเก้าเก้า
อืม นั่นแหละตัวเดียวกัน นะจะเก้าเก้าห้าหรือห้าห้าเก้า
เหมือนเดิม
ฟังให้ดีนะ
ครับ
ถ้าพ้องพ้อง แอดมินก็ดี ส่งไปให้ เอฟ ซี ก็ดีให้บอกคนน้ำแน่
ครับ
ที่หลวงตาว่ามีศูนย์คือ หลวงตาเอาไว้ตรงกลางนั่น เห็นไหม
ตรงกลาง
เออ
เก้าเจ็ด
บ่แม่น ให้มันมีศูนย์ตรงกลางน้ำ เอาหางมันออกจังน้อยซะยังสิ
โอ
เป็นปริศนาแต่เนาะบัดนี้
้ ห้าศูนย์เก้าตัว
ห้าศูนย์เก้า
ผู้ใหญ่แกนพูดถูก
เอาหางออกเอาหางตัวกลางออก
เออ อะไร
ห้าศูนย์เก้า
อืม
เอาหางตัวกลางออกจังสิ
เอาหางตัวกลางออกก็จะเป็นห้าศูนย์เก้า
เอา
อืม
ตัวอย่างนี้ ตัวตัวกลาง
มือนี่คือปองแท้
ห้าเก้าเก้าผมป้องตลอดแล้วปุ๊
เออมือนี่คือปอง
ไปไทยผมกับป้อง
อะไร
ป้องป้องเลยผมอ่ะ
โอ้ปอปองปองปองปอปองปองกันที ลิงตกสังกะหางสั้นจริงดิงเดี๋ยว
ครับ
ว่าอ๋อปอปองปอง
เอายืนยัน
อ่านางหยันเขานางเนี่ย
ครับโอ้ขออนุญาตถามแทนพี่น้อง
นะ
เอฟ ซี นะครับผมตัวเลขที่ซ่องหวยหาหมื่นนี่เป็นเลขสูตรหรือเป็นเลขนิมิตหรือเป็นเลขลักษณะแบบใดครับปูขอ
อืม เป็นเลข
พี่น้องเบิ้งคักๆเล็กน้อยกัน
นะ เป็นเลขที่เพิ่น
หัวลุก
ที่บอกไว้จังไดล่ะ คือจังเจ้ามีกุมารจังซี่
เป็นเลขไสยเวทเป็นเลขลักษณะความฝันเลขที่เพิ่นเจ้าที่เจ้าฐานมาบอกบอกปูเพิ่นจังไดพุ่มวัด
อืม แม่น เพิ่นอยากได้บ้านใหม่ อยากได้บ้านทรงไทยหลวงตาก็เลยให้ถ่ายปูน
อืม ครับ
นั่นนั่น
ข้างกอไผ่เห็นบ่
ครับมัน
ตะกี้ตั้งอยู่นี่
ครับ
รถเอารถถมดินมาแล้วย้ายเพิ่นขึ้นมาเพิ่นให้
ครับ
บ่มีบ้านอยู่แดดร้อนก็เลยเฮ็ดให้ปูน เห็นบ่หลังไม้
ครับ
ข้างกอไผ่พุ่นไหม
ครับ โอ้เป็นที่ไปที่มาที่ปูให้ตัวนี้ออกมา
เออหลังคาแดงจึ้งครึ่งอยู่พุ่น หั่นล่ะ ที่ว่าฝันกับบ่แม่น ที่ว่าบ่หลับกับบ่แม่น
ครับ
คล้ายๆกับคน นี่คือ
เพิ่นมีนิมิตมาให้แบบแบบอยากให้ปู่ได้สร้างได้หยังบ่ประมาณนั้นบ่
เออ แม่น นั่นแหละเพราะว่าญาติโยมเป็นผู้จุดธูปขอให้มาบอก
บ่ได้เอามาหรอ
ครับ
เขาก็เลยให้มือน่ะ
ครับ
ให้มือเพิ่นตั้งศาล ศาลนี่บ่แม่นศาลพระภูมิเจ้าที่เด้อ
ครับ
หมู่เจ้าเฮ็ดให้ถูก
สาธุ
เพราะว่าเป็นศาลของโยมเป็นศาลเจ้าแม่วังแม่งามงอนพุ่นพุ่นพุ่นเจ้าแม่งามงอน คนเก่าคนเดิมตั้งแต่หมู่บ้านแปดศอกอยู่นี่ที่ตั้งวัดเนี่ย
ครับ
เออ อ่ะ
พุ่มพุ่มวัดนี่ส่วนมากนี่สิตะกี้แตะก่อนนี่เป็นตั้งแต่คนเก่าสอบเพิ่นอยู่นี่บ่ครับปู่
แม่น ผู้วัดนั่น เป็นพญานาคที่อาตมาเห็นกับหูกับตา
ครับ
แต่แกอาตมาเป็นบ่าวหน่อยอายุสิบหกขวบ เพิ่นปุ่งออกมาหาอาตมาเป็นสีเงินทั้งหมด จนกระทั่งอาตมาได้บวชศึกษาพระธรรมวินัยแล้ว ขนาดอาตมาท่องยุทธจักรอยู่ทั้งเหนือตลอดระยะเวลาแปดปีเก้าปีหัน บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้กลับมาอยู่นี่
วัน มันนี่เป็นบ้านเกิดเลยบ่ครับปู่
แมน
เป็นที่สาธารณะหรือเป็นที่ปู่เองครับอยู่นี่
เป็นทีปู
ที่พ่อที่แม่แบ่งให้
เออ ปูแชมป์คนเดียด อ่า โยมพอเป็น เอาไว้ให้ ก็เลยมาเฮ็ดเป็นสถานปฏิบัติธรรม
เอาพี่น้องอยากรู้ที่มาของเลขซอง ก็
นั่นแหละจึงเป็นที่มาของ เลขซอง
เอาถ้าเกิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมที่เพิ่นอยากจะเดินทางมาซอยสางซอยแปลงนี่สามารถบอกได้บ่ครับปู่ว่าอยู่ตำแหน่งใดพิกัดใดนะครับ
บอกได้บอกได้เลยคุณสั่ง
ครับ
อืม
อยู่อยู่ไสละไอ้พ่อมาที่นี่
อ่า
บอกพี่น้องแน่
อยู่บ้านคอย
บ้านผมนี่ติ
บ้านข่อยบ่แม่นบ้านข่อยบ้านเจ้าเด้ซื้อบ้านซื้อ
บ้านคอยขอไข่
โอ
ข่อย
ไม่เอกออ่าง
้
ซื้อหมู่บ้านน่ะซื้อข่อย
ยอยากคอย
ครับบ้านข่อยตำบล
เออ บ้านจาน
ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องนะครับสำหรับ
อืม
เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะนะครับมาร่วมอนุโมทนานะครับสร้างนะครับเจดีย์บ่ปู่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ครับ
สร้างพระมหาจักรพรรดิ
โดม
โดมพระมหาจักรพรรดิ
กิมบ่เสี่ยงครอบพระมหาจักรพรรดิ
ทันใจ
นะครับปัจจุปัจจัยหลายในจุดนี้เนาะปู่
แมน
ครับโม่บุญถึงพี่ถึงน้องเด้อนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลายท่านที่ นะครับรับชมอยู่นะครับอยากจะโม่บุญกะจะได้กะปู่ก็ให้แนวทางไปก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ฟังเด้อแอดเด้อ หลวงปู่นี่บ่ได้บอกบุญในชุมชนเด้อ
ครับ
แล้วก็บ่ได้บอกบุญน้ำหมู่บ้าน
ครับ
ก็แล้วแต่ ศรัทธาที่อยู่ไกลอยู่ไกลผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ได้มาซอยผู้เพิ่นได้ยินเพิ่นก็มาซอย อยู่เรื่อยๆเป็นประจำอืม ลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบมาไหว้เพิ่นมาเห็น เพิ่นก็ซอย ช่วยตามหลังมาหรือ เอฟ ซี ต่างๆของช่อง YouTube ของคุณสร้างของ
บ่าวอีสาน
บาวจิตแกนของไอ้พองพ่อง เพิ่นได้โชคได้ลาภมั่ม ต้องหมู่เจ้าหั่นละ เพิ่นก็โทรมาหาหลวงตา
สาธุ
อ่าให้หลวงตาส่งภาพ การทำงานของหลวงตาให้เบิ่งเพราะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ลิโตน ว่าพระเฮ็ดอยู่ผู้เดียว อืม บางทีก็มีญาติโยมมาซอยคนสองคนเห็นเราเพิ่นก็โอนปัจจัยมาซอย ซื้อปูนแน่ซื้อหินแน่ซื้อทรายแน่จังซี่ ส่วนตัวเลขนั้นเป็นแค่เพียงแนวทางที่แอด ทั้งหลายได้มาขอทายถ้ำหลวงตาก็ให้ไปตาม อัธยาศัยตามอัตภาพของหลักคุณโยมอาตมาบ่แม่น นะพระสงฆ์เทวดาใดมาเกิดดอก ก็บวกลบคูณหารเอาตาม นะ จิต ที่มักจิตที่ชอบเท่านั้นเอง อืมมาที่นี่คุณโยมสร้างถามว่าซ่องหวยซ่องกันมาแต่ไสซองนั้น ที่เห็นนั่นเพิ่นเขียนวางใดนั่นบ่มีหวยจะค้ำได้หั่น ห้ามใส่ว่าหวยนะ นั่น
ต้องหาหมื่น
เออปู่สถานธรรมซองห้าหมื่น คำว่าห้าหมื่นนี่ แล้วแต่คุณโยมแล้วแต่ศรัทธา ได้โชคได้ลาภ นะ ที่เฮ็ดไว้ห้าหมื่นมีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพ ห้าหมื่นก็มา เท่านั้นเองคุณโยม เอาละ การก่อสร้างหลวงปู่นั่นตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งล้านหก หนึ่งล้านหก มันยังสี่แล้ว
ตัวนี้ได้จักเปอร์เซ็นต์เหรอครับปูตอนนี้
ตอนนี้ได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ใกล้แล้วตัวนี้หลักฐานได้แล้วตัวนี้
นี่ เออ ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จดจด cap cap ไปเลย ห้าเก้าเก้าห้าศูนย์เก้า
อืม
แล้วก็เจ็ดเก้า
สาธุสาธุ
ปู่บอกว่า
ลดแต้มหนึ่งก็คือหกเก้า
ครับขึ้น
ถ้าขึ้นแต้มหนึ่งก็คือแปดเก้า
ถูกต้องแคปไป
ก็แค่นั้นเอง
ครับผมแคปไปเลย
เออ ให้ขยับขึ้นขยับลง
ครับ
เหมือนโยมมาวัดโยมก็ต้องกลับ อืม
ครับ
กลับแล้วไปถึงบ้านโยมก็ต้องลงรถจากที่ขึ้นรถแล้ว
ครับผม ครับนี่ขึ้นไม่ลงนะปู่
เออ แต้มเดียวหนึ่งหลวงปู่จริงๆ